ค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับน้องช่องมีทรัพย์พระบ้านนะคะพี่ๆวันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านมาแบ่งปันให้พี่ๆเช่นเคยนะคะ วันนี้มาพบกันใน EP ที่ 20 นะคะพี่ๆวันนี้มาพบกันใน EP ที่ 20 เนาะ พี่ๆท่านใดชอบรายการไหนแจ้ง EP พร้อมรายการได้เลยนะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ช่องทางการติดต่อพี่ๆสามารถแอดไลน์ผ่าน QR code นี้ได้เลยนะ หรือจะแอดผ่านเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 0835346822 0835346822 พี่ๆสามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลยนะคะ เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะพี่ๆนะ เราไปเริ่มกับรายการแรกเลยนะพี่ๆนะ รายการที่1นะคะ รายการที่1เป็นรูปหล่อพระสังกัจจายนะคะพี่ๆเป็นรูปหล่อพระสังกัจจายนะ รายการที่1นะคะพี่ๆ คลิปไม่ชัดพี่ๆขอรูปเพิ่มเติมไว้พิจารณาได้ในไลน์นะคะ ต่อไปรายการที่2ค่ะ รายการที่2เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะ รายการนี้รายการที่2นะคะพี่ๆ300 บาทค่ะ วันนี้จะมีราคา300 400 กับ500 บาทให้พี่ๆเลือกได้เลยนะพี่ๆนะ ต่อไปเป็นรายการที่3ค่ะ รายการที่3เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกิดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกิดวัดสะพานนะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่3นะคะพี่ๆ300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่4ค่ะ รายการที่4นะพี่ๆนะ รายการที่4เป็นเหรียญหล่อโบราณชินราชหลวงพ่อชุ่มนะคะ วัดบางนาในนะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่ๆ รายการนี้รายการที่4นะคะพี่ๆ300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่5ค่ะ รายการที่5เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้รายการที่5นะคะพี่ๆ300บาทค่ะ ต่อไปจะเป็นรายการละ400บาทนะคะพี่ๆต่อไปจะเป็นรายการละ400บาทนะ รายการที่6ค่ะ รายการที่6เป็นสมเด็จนะพี่ๆนะเป็นสมเด็จ สะท้อนแสง ด้านหลังนะคะพี่ๆด้านหลังนะรายการนี้รายการที่6นะคะ400บาทนะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่7ค่ะ รายการที่7เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทานะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะ รายการนี้รายการที่7นะคะพี่ๆ400บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่8ค่ะ รายการที่8เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเพชรนะคะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเพชรนะ รายการนี้รายการที่8นะคะพี่ๆ400บาทนะคะพี่ๆ รายการนี้รายการที่8นะพี่ๆนะ400บาทค่ะ ต่อไปรายการที่9ค่ะ รายการที่9นะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่9นะคะ400บาทนะคะพี่ๆต่อไปรายการที่10ค่ะ รายการที่10เป็นเหรียญหล่อโบราณท้าวเวสสุวรรณนะคะเป็นเหรียญหล่อท้าวเวสสุวรรณนะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ รายการที่10นะคะพี่ๆรายการนี้400บาทค่ะ คลิปไม่ชัดพี่ๆขอรูปน้องเพิ่มเติมไว้พิจารณาในไลน์เนาะพี่ๆเนาะ ต่อไปรายการที่11ค่ะ รายการที่11เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ รายการที่11นะพี่ๆนะ รายการนี้400บาทนะคะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่12ค่ะ รายการที่12เป็นเหรียญนาคปกนะพี่ๆนะครบ8รอบ หลวงปู่ทิมนะพี่ๆนะเป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการที่12นะคะพี่ๆรายการนี้400บาทนะคะพี่ๆต่อไปเป็นรายการที่13ค่ะ รายการที่13เป็นหลวงปู่สุขนะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่สุขนะคะ รายการนี้รายการที่13นะคะพี่ๆ400บาทนะคะ ต่อไปรายการที่14ค่ะ รายการที่14เป็นสมเด็จฐานบัวนะคะเป็นสมเด็จฐานบัวหลังยันนะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่14นะคะพี่ๆ รายการที่14นะ400บาทนะคะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่15นะคะ รายการที่15เป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะ รายการที่15เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการนี้400บาทนะคะพี่ๆ ต่อไปจะเป็นรายการละ500บาทนะคะต่อไปจะเป็นรายการละ500บาทนะรายการที่16ค่ะ รายการที่16เป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆด้านหลังนะ รายการที่16นะพี่ๆนะรายการนี้รายการละ500บาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่17ค่ะ รายการที่17เป็นพระสมเด็จอีกองค์หนึ่งนะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการนี้รายการที่ 17 นะพี่ๆนะ 500 บาทนะคะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 เป็นเหรียญพระครูรอดนะคะ เป็นเหรียญพระครูรอดลงยานะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่ 18 นะคะ 500 บาทนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ ที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูปนะพี่ๆนะ พศ 2473 นะคะ รายการนี้รายการที่ 19 นะพี่ๆนะ รายการละ 500 บาทค่ะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะพี่ๆนะ รายการสุดท้ายเป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะพี่ๆนะ วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ รายการที่ 20 นะคะพี่ๆ รายการนี้รายการละ 500 บาทนะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดชอบรายการไหนทักน้องในไลน์ได้เลยนะพี่ๆนะ ทักน้องได้ในไลน์ได้เลยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมไว้พิจารณาได้เลยนะพี่ๆนะ แอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0835346822 0835346822 นะคะพี่ๆ วันนี้จบลงไปแล้วนะพี่ๆนะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะพี่ๆนะ วันนี้น้องกราบสวัสดีค่ะ